เมื่อไหร่จะขึ้นมา
โอ้ยใหญ่โอ้ยใหญ่
อุ้ย
มันน้อย
อุ้ยอันนี้สู้อ่ะมันสู้มันสู้มันสู้โอ้โหพ่อดึงเลย
อ่า มันน้อยเด้อ
โอ้ขนาดเลย
ดูดูลูกทุ่นหนูเอ๊ะมันติดลูกทุ่น
โอ้ กูด่ะ
โลกว่าทั้งนั้นเลย
โอ้มันน้อยเด้อ มันติดกันสองมอ้ง
โอ
มันสิหลุดได้ยังไงเดียว
ใหญ่มากมากเลย
อ่ะ ถ่ายรูปด้วย
ได้ละ
โอเค ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ้าว
โอ้ยติดตัวน้อยโอ้เอาได้ท้ายท้ายไปท้ายไป
<laughs> ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยตัวเล็กอยู่ไหนอะ
ตัวเล็กก็ถ่ายเลย
ไหน อืมไม่ต้องซูมแล้วจ้า
ใจแห้งตัวนี้หน่อย
โอเค
สองตัว
สองมันเป็นกระดิ่งแง่งนะสองตัว
เฮ้ยสองตัวติดกันเลย
ว้า
โอ้
ติดอยู่ได้เลยละสองตัว
โอ้ย โอ้ยดึงแห้ง
อ่ะยืนขึ้น
สองตัว
เนี่ยฮ่า มาถ่ายรูปถ่าย
ติดติดติดหนักอยู่หนักอยู่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โห อยู่ไหนอะ
ยังไง
นั่นแหละ แล้วปลามันอยู่ไหน
โอ้ไม่เท่าไหร่ โอ้ไงอยู่ไงอยู่
อ่าซูมซูม
กำลังพอดี
เอาให้ซูมหน่อยสิ
ว่าลงว่างลงข้าวเดียวหนึ่งเนี่ย
<laughs> สูตรนี้ใช้ได้ผล เฟเวอร์จ้า
ไปล้างมือข้าวเดียวนึง ล้างมือมาน้ำหมองน้ำหมอง
นี่ปลดปลาเลยจ้า ปลดเลยจ้าปลดเลยจ้า โอ้แดดร้อนมากเลย ดูสิ ปลา ว้าวถ่ายรูป
ตัวน้อย
โอ้ได้ไหมได้ไหมโอ้ตัวเล็กเหรอ
ตัวน้อยตัวน้อย
ไหนไหน โอ้โหดูเขายก
อีกแล้ว เดี๋ยวเขา
ลุงโน้ตดูท่าหนู
เขาจะหมุนตามมาทำไม
<laughs> เดี๋ยวนะท่าหนูแบบ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้โห ไม่เห็นเลย
ได้อีกแล้ว ปักข้างทางเนาะ ไม่เกิดไปเกิดมา นี่ได้อีกแล้ว
สามแล้ว
แล้ว
ว้าย มันเข้ามาใกล้หนูมากโอ้โหดูเงาคนถ่าย
โอ้โหเงีย อยู่ในเงียกระเด็นมาใส่ไร
กุ้งอะเหรอ
มันกระตุกตุกก็แห้งเลยตุกตึกตึกตึก ตุกนี้เขาต้องเอาขึ้นเลย
ฮะ
เดี๋ยว
ลุงโน้ตโชว์ด้วยเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูป ทำไมอ่ะ โอเคงั้นก็ว้า ไหนไหนไหน ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ย มาเลยมาเลยได้ไหมพ่อ
ไม่ได้
อ้าว
ไปที่ไหนเร็ว
ไม่ได้ซะงั้น มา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  ลุงโน้ตลำบากไหม เอามันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น มันไม่ได้ดิ้นแค่ปลานะมันดิ้นใช่ปะ ดูดูดู ไหวไหม
ปิดปากอย่างเดียว
เอาอีกเอาอีกตึง
ที่โตแล้วที่โตแล้ว
ตือดึง ตือดึง
ที่อะไรวะ
ตือดึงตือดึงตือดึง ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวแล้วอีกตัว
เอาเลยปล่อยเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่จ้า ซูมซูม
กลาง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 
กลางตัวกันเลย
เนี่ย
โอ้ หัวกลางเนี่ยเป็นแห้งห้าง
กลางกลางเหรอ
ตัวใหญ่ครับ ปลาใหญ่อยู่เลย
อืมไหนดูสิ อุ้ย จะไม่ได้ไหม อืม ตัวเล็กมากเลยจ้า ฮ่าทำไมตัวเล็กจังเลย นี่ดูโน้ตดูท่า ดูโน้ตดูท่า ลีลาเยอะ จะสิ